สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดท่าไม้นะฮะ ก็ มาสำรวจนะครับ มาสำรวจวัดท่าไม้กัน เนาะ ว่าปัจจุบันตอนเนี้ยวัดท่าไม้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมขอ เก็บสัมภาระในรถให้เรียบร้อยก่อนอ่า อืม ครับผม ตอนแรกจะเอากล้องไปด้วยฮะ แต่ แบตมันจะหมดก็เลยชาร์จทิ้งไว้ในรถก่อน โอเคฮะ เริ่มแรกเลยเราเข้ามานะครับ เราก็จะตรงนี้เป็นจุดจอดรถนะครับ จุดจอดรถ จุดจอดรถจะมีสองที่นะครับ ก็คือเราเข้ามาแล้วเราเลี้ยวผ่านวัดเข้ามาเลย เราจะเจอเลย ก็คือเลี้ยวซ้ายเข้ามาเป็นลานจอดนะครับ แล้วก็มีอีก มีอีกที่หนึ่งก็คือถ้าเราขับรถเลยไปผ่านหน้าวัดไปนะครับ มันจะมีที่จอดอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ คือผมเข้ามาที่ที่แรกนะฮะ ก็เดี๋ยวจะสำรวจกัน นะครับผม ตรงนี้ นะครับ หลังจากเราเข้ามาแล้วเราจะเจอด่านแรกเลยนะครับผม เป็นวัวนะ จุดนี้จะเป็นจุดให้อาหารวัวนะครับ ผู้ที่มาเยี่ยม สวัสดี ครับผม ครับผม อันนี้ วัวครับ อันนี้มอครับ มอร์นิ่งครับผม เพราะว่ายืนอยู่เฉยๆครับผม อันนี้มอร์นิ่งครับผม ก็ จับได้ครับ จับได้ ครับ นักท่องเที่ยวก็ อย่างที่เห็นนะฮะ วันนี้มันเป็นวันปกตินะครับ วันธรรมดา คนไม่ค่อยเยอะ หลังจากเราผ่านเข้ามาครับ ก็จะเจอซุ้มนะครับ เจอซุ้ม อันนี้จะเป็นวัวนะครับ วัวทั้งนั้นเลย ผ่านซุ้มเข้ามาครับ เจอ เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นฟันเหยินนะฮะ ครับ ตรงนี้จะเป็นบัวสดใหญ่ ไม่ค่อยมีคนนะยังเงียบๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็น อากาศตอนนี้มันบ่ายสองครึ่งนะครับ ค่อนข้างร้อนนะ แต่ว่าร้อนไม่ได้ร้อนแบบร้อนแบบ รุนแรงนะฮะก็จะร้อนแบบมีลมผ่านครับ อันนี้ เป็นอุโบสถนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ไหว้ก่อนนะครับ น่าจะเข้าได้นะ ข้างในทำสวยนะครับ เงียบ เงียบฮะ มีอ๋อมีมี มีคนอยู่ครับเป็นแม่ชีนะฮะ ไม่ได้เปิดไฟนะครับมืดเนี่ย ไฟดับ <laughs> อ๋อก็ว่ามืดๆครับ ครับเพิ่งดับเลยใช่ไหมครับ อ๋อ อ๋อที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ ครับผมผมผมได้ยินอยู่ตอนผมอยู่จอดรถ โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะครับ โอเคครับผม ก็ ค่อนข้างมืดนะฮะแต่ว่าก็ ไม่แน่ใจว่าในในกล้องจะชัดเจนไหมนะครับ ตรงนี้พระ จะเป็นพระนะครับ ผมก็ไม่ไม่ อ๋อพระคลังครับ ครับผม ภายในอุโบสถก็ตกแต่งได้ แบบ สวยงามเลยครับ ไม่แต่ข้างบนนะฮะ ครับก็ มืด <laughs> ไฟเพิ่งดับครับจริงๆแล้วผมมาถึงได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็มีได้ยินเสียง เสียงระเบิดนะครับผมก็ นึกว่ายางรถระเบิดครับ จนมารู้เมื่อกี้ว่าอ๋อไฟดับ เป็นหม้อแปลงระเบิดนะฮะ อันนี้คือ ออกมาข้างนอกแล้วนะครับก็ เป็นอีกมุมมองหนึ่งฮะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนซุ้มครับซุ้มโคมไฟ ครับ เดี๋ยวเราจะสำรวจนะฮะก็เดี๋ยวไล่ไล่ไปทางนี้ก่อน ไล่ขวาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขากลับมาเราจะกลับมาทางนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะไล่ไปทางนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณ วัดทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยฮะที่ผมบอกก็คืออีกทางเข้าทางหนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเรามาจากทางทางขวานะครับมาจากทางขวามาปุ๊บเราจะผ่านหน้าวัดแล้วเราก็จะเจอทางเข้าตรงนี้ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มประดับด้วยอ่า เป็นดอกไม้ปลอมครับ เราเข้ามาเราก็จะเจออย่างนี้ อ่า ก็ตรงไป ครับผมแล้วก็ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ก็ประดับ ประดับเป็นธงธงริ้ว เนี่ยฮะอันนี้อีกทางเข้าทางหนึ่ง นะครับผมทางเข้า ทางเข้า เดี๋ยวผมจะพาเดินไปทางนี้ก่อนนะครับ เราก็จะตรงไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของวัดอีกอีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะฮะตอนแรกที่ผมมามันจะอยู่ อยู่ทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ผมเดินเดินตัดผ่านอุโบสถ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาสำรวจฝั่งนี้ก่อน
ลองเดินดูไปเถอะ
อันนี้ก็จะเป็นลานจอดนะครับที่ที่ผมบอกไว้ ในกรณีที่ฝั่งแรกฝั่งแรกมันติดนะครับหรือว่าเต็มนะเราก็จะมาฝั่งนี้ มีที่จอดฝั่งนี้อีกไม่ต่ำกว่าห้าไร่ ใครที่เคยมาแล้วก็น่าจะพอนึกภาพออกนะครับ ร้านค้าสวัสดิการ ร้อน อันนี้ก็คือเดินอ้อมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป สำรวจตรงนี้กัน เดี๋ยวเข้าไปได้หรือเปล่า โอเคฮะเข้าไปได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะ ก็ มืดนะครับพอดี อย่างที่รู้กันคือไฟมันดับ ก็น่าจะพอมองเห็นอยู่เนาะ ครับผม ตรงนี้ก็จะจำลองนะฮะจำลองเหมือนน่าจะ เป็นภูเขา อ่าเดี๋ยวลองสำรวจดู มืดตึ๊บเลย โอเค นักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าแบบไม่ได้แบบมาเยอะ เป็นบางๆ นี่เป็นจุด บูชาท้าวเวสสุวรรณ ของปลอมอะโอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับผม อันนี้ไหว้เทพจีนนะครับ เงียบนะครับเงียบไม่ค่อยมีคนมา พระพุทธ ผ่านซุ้มอีกทีหนึ่งครับผม ตรงนี้จะ จะเป็นทางเดินลงไปท่าน้ำนะครับ มีทุเรียนด้วย ร้อน ออร์แกนิกทุเรียน
ทุเรียนจ้ะ
<laughs> ทุเรียนนะ
หมอนทอง
โลเท่าไหร่ฮะ
อันนี้เก้าเก้า
เก้าเก้า
อันนี้ร้อยสิบเก้า
อ๋อ
เก้าเก้าหมอนทอง
หมอนทองโลเก้าเก้า
เก้าสิบเก้าเอาไปตีแค่บาทเดียวก็ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง สับปะรดนะฮะ
เก้าเก้า ไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเราจะกินสุกอันนั้นหน่อยก็วันสองวัน ถ้าเรากินหามก็ พรุ่งนี้ก็ได้เลย
ลูกเล็กๆเนี่ย
แล้วลูกเล็กๆเนี่ย เนี่ยยังเนื้อเยอะเหมือนกันนะ เท่าไหร่จ๊ะ ดูดิ
ดูไม่ออกมันโลสอง
อ๋ออันอย่างนี้เขาคิดเป็นตังค์แล้วค่ะ
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามบาท
อ๋อร้อยยี่สิบสามบาท
ใช่ค่ะ
โอเค
ร้อยยี่สิบสามบาท
อ่า กรีดไว้ให้เลยได้ไหม
คิดไม่เป็น
อ๋อโอเคฮะเดี๋ยว ไม่ <laughs> เป็นไรครับโอเค
เราพูดตรงๆเลยเนาะ
อันนี้ขวดเท่าไหร่ฮะ
สามขวดห้าสิบถ้าขวดเดียวยี่สิบ
อ๋อ
หน่อไม้ไปต้มมาไปผัดอะไรก็ได้ค่ะ
โอเค ถ้าเอาแต่ทุเรียนนะครับ
ได้จ้ะ แบบพูด
อ๋อ
อะไรคะ
ลืมตังไว้ที่ มอไซค์
ไม่เป็นไรไปนั่งรอตรง
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวผมกลับมาเอาได้ไหมอย่าอย่าเพิ่งห่อก็ได้อ่าเผื่อ
ได้ ได้ค่ะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขี่รถ แวนเข้ามาเอาแต่ว่าเดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนสักแป๊บหนึ่ง
อ๋อขี่รถเข้ามาข้างในไม่ได้มอไซค์อยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ มอไซค์
อ่ะ
อ่าอยู่หน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำตรงนู้น
เหรอโอ้นขี่ไปเนี้ยจอดฝั่งนู้นจอดตรงนั้นได้เพราะใกล้ๆไง
<laughs> อ่าครับผม ครับผม หรือว่าจะเดินไปพร้อมผม <laughs> เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาเอาเนาะอ่าครับผม
ได้ไม่เป็นไร
ผมลืมจริงๆขอโทษด้วยครับอ่าผม
อ่าไม่เป็นไร
ลืมไปว่ามอไซค์ไอ้ ตังอยู่ท้ายกล่องอยู่ท้ายรถ
มันก็
ลืม
คิดว่ามีมอเตอร์ไซค์โอ้คิดว่ามีโทรศัพท์โอนได้
ครับผม โทรศัพท์ผมเหรอผม
อืม
ผม ผมถือแต่เครื่องนี้มามันมันไม่มีแอปโอนเงิน
อ๋อ
ครับผม อยู่ที่ อยู่ที่รถฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับมาเอาครับผม
เออไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
อ่า
อืม
ลืมเงินครับผม ลืมเงิน <laughs> เดี๋ยวผมมาเอานะ เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนครับ อันนี้ก็เป็นจะทำน้ำตกน้ำตกจำลองนะครับผม ลองอันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยว เออ ลืมเงินครับจะเอาทุเรียนนะทุเรียน มันมันร้อยกว่าบาทก็ ไม่รู้จะไงก็เดี๋ยว ปีนี้ยังไม่ได้กินสักลูกเลยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพญานาคนะพญานาค สำรวจ สำรวจยังไม่จบเลย เดี๋ยวไปเดินสำรวจกัน ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนะฮะแล้วก็ตรงเริ่มเป็นท่าน้ำ เดี๋ยวเราจะเดินไป อย่างนี้ จะ ชมวิวท่าน้ำกัน มีร้านอาหารด้วยนะครับ มีร้านอาหารด้วยแต่ว่า อ๋อ ก็มีร้านอาหารด้วยครับ ตรงนั้นจะเป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ เส้นที่เราถ้าเราเลี้ยวเข้ามานะครับ ถ้าเรามาจากกรุงเทพเราจะข้ามสะพานตรงนั้นนะ ไม่แน่ใจว่าซูมได้ไหมอ๋อซูมไม่ได้ ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำท่าจีนทั้งหมดนะครับ ก็สามารถให้อาหาร ให้อาหารปลาได้ครับ มีมีจุดให้มีจุดซื้อขนมปัง ตรงนี้ แต่ว่าเรามาดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ซื้อนะ นี่ฮะจุด อันนี้จุดทำบุญนะถวายสังฆทาน มีร้านกาแฟด้วยนะครับ
ทำยันเดิน เขาจะเดินไปดูทุเรียนแล้ว
อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ เป็นชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวเดินหลบก่อน โอเค <laughs> เมื่อกี้ก็ชาวต่างชาตินะครับ เขาก็มาเที่ยวนะฮะ พาลูกพาหลานมาเที่ยว ผมตกใจรูปนี้มากเลยผมนึกว่าคนจริงๆเนี่ย เป็น เป็นป้ายนะฮะ อันนี้ผมกำลังเดินออกไปข้างนอกนะครับ กำลังเดินเดินออกไปแล้ว เป็นกุฏินะครับ อ๋อศาลาการประเรียน อันนี้ก็เป็น จุดถ่ายรูปนะครับผม ก็ เป็นซุ้มนะฮะ ตรงนี้จะเป็นอ่าถ่ายภาพนะฮะมุม มุมข้างหลังก็จะเป็น เห็นศาลาเป็นอุโบสถนะฮะ จุดเด่น ฮะ แล้วก็อีก ที่หนึ่งที่เป็นไฮไลท์อ่ะก็จะเป็น เท้า เท้าท่าน เท้าพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อท้าวมหาพรหม ชินบัญชร นี่ฮะ คือในภาพดูเล็กนะฮะแต่ว่าของจริงนี้ น่าจะสูงเกือบ ตึกห้าชั้นได้นะครับก็ประมาณยี่สิบเมตร ครับผม ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะ ก็ มีมีจุดให้ทำบุญนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะเดินออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะทุกครั้งที่มีอ่า มีบุญใหญ่วันเข้าพรรษาออกพรรษา หรือว่า กิจกรรมที่เป็น ทางศาสนานะฮะตรงนี้จะเป็นเหมือนเหมือนจุดรวมคนนะครับ ผู้คนก็จะนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็นั่งกัน ทำบุญสวดมนต์ข้ามปีอะไรตรงนี้ครับก็จะทำกันตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะเดินออกไปแล้วนะฮะ หม้อ อันนี้ตัวปลอมนะฮะที่อยู่ข้างในอันนั้นคือตัวจริง นะฮะ จุดนี้คือตัวจริงนะครับผม อ่ารอบๆบริเวณวัดก็จะเป็นสวน กล้วยไม้นะฮะ เป็นสวนกล้วยไม้อันนี้มะพร้าวน้ำหอมอ่าเป็นของชาวบ้าน หม้อ อัมบอ อัมบอ ฝั่งนู้นจะเป็นจุดจุด drop เขาเรียกอาหาร พวกหญ้าพวก ฟางครับฟางหญ้าแล้วก็ เท่าที่ดูมีมีต้นอ้อยด้วยนะ น่าจะเอามาให้วัว ก่อนอื่น ก่อนอื่นขอเตรียมตัวนะครับ โอเคตอนนี้ก็ สำรวจวัดท่าไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวคือ กลับไปเอา ครับผมเหลืออย่างเดียวคือ กลับไปเอาทุเรียนนะครับผม แล้ว เดินไปเมื่อกี้ไปตัวลืมเอาตังค์ไปด้วย นี่กระเป๋าตังค์ ทุเรียนเมื่อกี้มันโลร้อยอ่า โลละเก้าสิบเก้าบาทนะฮะแต่ว่า ชั่งแล้วได้โลสองขีดโลสองจุดสี่ก็ ตีไปขีดละสิบบาทฮะก็เดี๋ยวผม จะไปเอาละ รับปากป้าไว้แล้ว โอเคไว้เจอกันครับ
ร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามบาท อืม
ร้อยยี่สิบได้ไหม
ได้จ้ะ
โอเคขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยฮะได้มาแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้แม่ค้าลืมลืมเอาให้ครับ โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ ร้อนมาก แค่นี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมผมจะไปที่ไหนไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ